สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ คุณยายก็ได้เอาอาหารมาให้น้องแม่ไข่มุกนะคะ ขอบพระคุณคุณหลินมากนะคะที่ให้สับปะรดน้องมานะคะ วันนี้ก็แม่ไข่มุกมานี่เร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีแม่แม่เราก่อนเร็วสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วจ้าเสียงหวานหวานก่อน หวาน หวานหวานอีกยังไม่หวานเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกสวัสดีมากๆสวัสดีค่ะ ยังไม่ดังเลยแม่ไม่ได้ยิน ค่ะวันนี้ก็คุณยายก็เตรียม อาหารให้น้องนะคะ อ่ะเทเลยนะคะอ่ะ คุณยายเทให้เลยนะคะ อ่ะคุณยายเทให้เลยนะคะ ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้สับปะรดน้องมานะคะ นี่ก็เอามาฝาก น้องนะคะมีอ้อยด้วยนะคะอ้อยด้วยนะคะวันนี้ได้กินอ้อยด้วยค่ะ จะเอาอ้อยให้กินนะคะ กินสับปะรดเสร็จก่อนค่ะค่อยกินอ้อยนะคะ ได้เก็บมีดก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ติดตามน้อง พนารายกับแม่ไข่มุกนะคะวันนี้นะคะคุณยายก็ได้อาหารหวานๆมาให้น้องนะคะ น้องก็ได้กินนะคะ สับปะรดเอาอ้อยนะคะมาให้แม่ไข่มุกนะคะ คุณยายโยนอ้อยให้เลยนะคะ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว เสียงหวานๆก่อนเร็ว หวานเร็ว อ้อยลำใหญ่ๆโอ้โหเก็บไปไว้ในอกตัวเองเลย เก็บไปไว้เลยนะไม่มีใครแย่งหรอกค่ะ ไม่มีใครแย่งหนูหรอกค่ะไม่มีหรอกค่ะ โอ้โหอ้อยท่อนเหมือนกับลำไผ่เลยเนาะ อาหารหวานๆวันนี้นะคะ โอ้โหท่อนใหญ่ๆนะคะมันกับลำไผ่เลยนะ สะใจไหม กินน่าอร่อยอร่อยเลยเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ร้อนหรอกนะคะเย็นนะคะ เย็นมากเลยร่มมะม่วงนี่ โอ้โหขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ให้ผลไม้น้องมานะคะ วันนี้ยายก็เอามาให้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะได้กินหลายวันเลยนะคะคุณหลินค่ะ สับปะรดได้กินหลายวันแล้วค่ะสามวันแล้วค่ะ น่าอร่อยน่าอร่อยจริงเนาะไข่มุกเนาะ กินแล้วแล้วก็ถึงเที่ยงตาจะเอาลงน้ำอาบน้ำ เดี๋ยววันนี้ได้ไปอาบน้ำกันอีกเนาะ โอ้หักดังโป๊ะเลย อ้อยเหมือนกับท่อนไผ่เลยนะคะ โอ้โห อ้อยทำไม ท่อนเบอร์เบร่าอย่างนี้เนาะ น่าอร่อยจังเลยอ้อยนี่ ดูท่อนอ้อย โอ้ไม่มีใครแย่งหรอกค่ะไม่มีใครแย่งหรอกนะ ค่อยๆกินนะแม่ไข่มุกค่อยๆกินนะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โหเสียง <laughs> กัดดังโป๊ะเลย กินอย่างมีความสุขวีหู แกว่งไปแกว่งมานะคะอร่อยอร่อยมากเลยนะคะคุณแม่เอซีค่ะ แม่ไข่มุกอร่อยมากเลย อุ้ยหน้าตาทำไมน่ารักแท้ฮะ หน้าตาน่ารักมากแม่ไข่มุก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินด้วยก็สวัสดีไปด้วยขอบคุณไปด้วย กินแล้วขอเสียงหวานๆได้ไหม แม่ไข่มุก อืมเสียงกัดดังโป๊ะเลยเนาะ แซ่บบ่ล่ะ สักหน่อยคุณตาถึงมาเอาลงน้ำ เวลาไปเล่นน้ำอ่างเด้อ ไปเล่นน้ำอ่าง เปิดน้ำไว้เต็มอ่างเรา วันนี้กระบี้ไม่บินให้ดูเลยเนาะ กระบี้ไม่เห็นบินให้ดูเลยวันนี้ เมื่อวานเยอะแยะเลยวันนี้ทำไมไปไหนหมดฝนจะตกบ่กระบี้ไม่บินเลย ไม่เห็นเลย มีลูกเล็กๆ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณคุณหลินมากนะคะ ที่ให้สับปะรดน้องมานะคะ น้องได้กินก็อิ่มแล้ววันนี้นะคะ หวานใจมากเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ได้ติดตาม น้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านมากนะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกท่านนะคะ คลิปนี้วันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนบ่ายก็ค่อยพบกับแม่ไข่มุกใหม่นะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ